โอเคครับ วันนี้จบเร็วอีกแล้ว จบภายในบ่ายสองอะ จบภายในบ่ายสองสิบนาที จริงๆมันจบมา จบตอนบ่ายสองเป๊ะเลย โอเค วันนี้ก็ session ลอนดอนเหมือนเดิม เมื่อกี้ วันนี้ก็ session ลอนดอนเหมือนเดิม คือมันไม่ได้ตาม bias หรอก โอเค ก็คือมาดูกันว่า thought process เป็นยังไง Daily Time Frame หลังจากที่เมื่อวานเราไม่มี bias แต่วันนี้เรามี bias ค่อนข้างชัดเจนก็คือว่า เอ่อ แท่งเมื่อวานมันปิดดำอยู่ในแท่งของ previous day candle ก่อนหน้านี้ใช่ไหม ซึ่งถ้าเกิดมันรวมกันสองแท่ง มันก็คือมัน reject ตัว เอ่อ อี ยู นะ ดู อี ยู ก่อน ก็คือมัน reject ตัว external liquidity แล้ว เป็น two candle reject แต่ว่าตอนนี้เป็น three candle reject เออ ก็คือ bias อี ยู เป็นลง ส่วน bias จี ยู ก็ลงเหมือนกัน เพราะว่า จี ยู อ่ะ แท่งก่อนหน้านี้วันพฤหัสพุธศุกร์ เออ พฤหัสพุธอังคาร แท่งวันอังคารมันปิดต่ำกว่าสวิงใช่ไหม ส่วนแท่งวันพฤหัส เออ วันของส่วนแท่งวันพุธก็คือมันปิดต่ำกว่า previous candle high พอมาวันนี้มันก็เลยมี bias เป็นลง ก็ไปเปิดดูที่หนึ่งชั่วโมงก่อน หนึ่งชั่วโมงแค่ แค่ mark ไว้ว่ามีสวิงไหนบ้าง ตรงนี้ก็มันจะมีบอกเห็นปะเป็นหนึ่งชั่วโมงนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นใช่ปะผมก็ mark ไว้ปุ๊บแล้วทีนี้ ก็ไปดูที่สิบห้านาที ก็เลยได้ mark swing เพิ่ม เป็นแบบนี้ คือมันเป็น มันเป็นหน้าตาคล้ายๆ Engineer Liquidity แต่ว่า bias ของเรามันคือลง ก็เลย ก็เลยเราควรที่จะเล่นลงใช่ปะแต่วันนี้ผมเล่น buy เหตุผลที่ผมเล่น buy เพราะว่าตรงนี้มันมี เอ่อ มันมี external liquidity อยู่ มันมี liquidity ที่อยู่ตรงสวิงอะซึ่งตอนที่ผมเข้ามามัน มันคือตอน ประมาณแปดนาฬิกาครึ่งอะ ไม่แน่ใจ อ่า ตอนนี้เข้ามา fair value gap เออ ไม่แน่ใจเดี๋ยวกลับไปที่ อ่า โอเค พอกลับมาที่สิบห้านาทีใช่ป่ะ ที่สิบห้านาทีผมก็ mark swing ไว้ว่า เออ มันมีสวิงไหนบ้างแล้ว เอ่อ ตัว อี ยู เราก็จะเห็นว่ามันหน้าตาคล้ายๆ Engineer Liquidity แต่ถ้าเราไปดูที่ ถ้าเราไปดู จี ยู อ่ะ คือมันเป็น Engineer Liquidity ค่อนข้างชัดเจนมากๆ เพราะว่ามันเข้ามา Fair Value Gap มันเข้ามา Order Block มันเข้ามา โอ ที อี นั่นแหละ แล้วผมก็เลยไปดูเลยที่หนึ่งนาที หนึ่งนาทีเรารู้ คือ time frame ที่ใหญ่กว่าหนึ่งนาทีอะ คือเรารู้แล้วว่ามี Engineer Liquidity อยู่ด้านบน แล้วตรงนี้มี Engineer Liquidity เอ้ยไม่ใช่ Engineer Liquidity มันคือ Liquidity เฉยๆ เส้นเนี้ย เส้นหนึ่งชั่วโมง สวิงอ่ะ มันคือ Liquidity เฉยๆ แล้วราคามันทิ้งลงมา ตรงนี้มี ห้า นาที Fair Value Gap ถ้ามันวิ่งมาถึงตรงนี้ มันก็จะกลายเป็น Inverse Fair Value Gap ใช่ไหม อี ยู อ่ะ ทีนี้ เอ่อ วิธีที่ผมใช้ดูว่าคู่ไหนน่า buy กว่า คู่ไหนน่า sell กว่าก็คือ ก็ดูแหละว่าช่วงตั้งช่วงวันนี้ที่ผ่านมาทั้งวันอ่ะ คือ จี ยู อ่ะมันน่า sell กว่า เพราะว่าช่วงเอเชียมันลงมาทิ้งเป็น Impulse Swing แล้วหลังจากนั้นก็เป็น Engineer Liquidity ใช่ป่ะ ส่วน อี ยู อ่ะมันไม่ได้ทิ้งเป็น Impulse Swing มาเลยทีเดียว มันดูมีแรง buy นิดหน่อย ก็แปลว่า อี ยู น่าจะแข็งกว่า แต่ถ้าเราไปดูใน Time Frame Day กลับไปดู Time Frame Day เมื่อกี้ก็จะเห็นอยู่ว่า เอ่อ อี ยู อ่ะ ก่อนหน้านี้ใน Time Frame Day มันแข็งกว่า อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวเมื่อวานเนี้ย เมื่อวานราคาของ ของเมื่อวาน จี ยู อ่ะ ราคาเมื่อวานมันไปโดน เอ่อ จุดที่สูงที่สุดของวันก่อน ซึ่ง อี ยู มันทำไม่ได้ อี ยู ก็เลยน่า sell เหมือนกัน คือแต่สุดท้ายอ่ะผมก็จะดูหน้างานว่าตรงไหนอ่ะ มันมีแรง sell แรง buy มากกว่า ก็คือ โอเค ทีนี้พอเรารู้แล้วว่า bias ของทั้งสองอันคือลง เราอยากเล่นลง แต่ว่าตอนนี้ Engineer Liquidity อ่ะมันคือหน้า buy ผมก็เลยเลือกที่จะเล่นหน้า buy ไปก่อน เพราะผมไม่รู้ว่า คือผม คือส่วนตัวผมก็อยากให้มันไปเอา Engineer Liquidity ให้ให้เสร็จก่อน แล้วมันก็ค่อยลง อะไรเงี้ย ผมก็เลยคิดว่าผมจะ buy ไปก่อน แล้วแบบถ้ารอไปสักพักหนึ่ง มันกิน Engineer Liquidity ครบแล้ว เราก็อาจจะได้เล่นหน้า sell ต่อ ทีนี้ ตอนนี้เรารู้แล้วว่า ตรงเนี้ยมันมี ตรงนี้มันมี fair value gap ซึ่งพอมันวิ่งขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บมันก็กลายเป็น inverse fair value gap ผมก็เลยทำการเข้าออเดอร์ไป ตอนแรกผมอยากเล่น sell ผมคิดว่าอันเนี้ย ผมจะ sell อันนี้แหละ เพราะว่ามันเป็น inverse fair value gap ตรงนี้ แล้วมันก็กลับเข้ามาตัว order block ก็เลยจะเข้าฟึบให้มันลงไปเลย แต่มันก็ไม่ลงไปเลย สุดท้ายก็ เอส แอล แล้วพอมัน เอส แอล ตรงนี้ปุ๊บ ก็เริ่มนึกได้ว่าโอเคตรงนี้มันก็มี inverse fair value gap เหมือนกัน พอมันเป็น inverse fair value gap ราคามีการ mitigation ออก mitigation ไม้ sell ทางนี้ออก ด้วยการลงมา mitigation ออกไปตรงนี้ แล้วก็ เอส แอล ใช่ปะแล้วผมก็เลยเข้า buy ไปเล่นๆ เพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีเอ่อ engineer liquidity อยู่ด้านบน แล้วพอมันขึ้นไปตรงนี้ปุ๊บ ก็กลายเป็น inverse fair value gap โดยสมบูรณ์แบบของ ห้า นาทีนะ อ่าเดี๋ยวเปิด ห้า นาทีให้ดู ก็คือมันเป็นแบบนี้ แท่งปิด ห้า นาทีแบบ inverse fair value gap แบบสวยๆเลย ก็คือเป็นแบบนี้ เห็นไหมว่ามันปิดเหนือกว่า fair value gap แล้วทีนี้ หนึ่ง นาที กลับไปที่ หนึ่ง นาที ก็คือว่า ผมมีไม้ที่เข้าไปเล่นๆหนึ่งไม้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วก็ไม้ที่เข้าไปเล่นๆเหมือนกันอีก ศูนย์จุดหนึ่ง เพราะว่าคือที่เข้าไป ศูนย์จุดหนึ่ง ไม้เนี้ยเพราะว่าถ้าเราเข้าตรงนี้แล้วเรา เอส แอล ด้าน เอส แอล ด้านล่างอะมันจะประมาณ เก้า ดอล ถ้าเรา ที พี ด้านบนก็ประมาณ ห้า ดอล ก็คือมันก็ไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้น เออ ก็เลยเข้าไปแล้วทีนี้ พอราคามันลงมาใช่ป่ะ มันปิดตรงนี้กลายเป็น สองนาทีนะ มันปิดตรงนี้เป็น inverse fair value gap ไอ้ขาขึ้นเนี้ยกลายเป็น inverse fair value gap กลายเป็นขาลง แล้วตรงนี้มี fair value gap ผมอะไม่อยากเสียไอ้ ศูนย์จุดหนึ่ง นี้หรอก แต่ก็รอไป ผมตั้งใจว่าให้มันลงมา mitigation ชุด sell ของสวิงนี้ที่อยู่เป็นของด้านล่างของสวิงนี้ พอมัน mitigation เป็น consolidation เสร็จปุ๊บ ราคาก็มีการขึ้นมาปิดแท่งเนี้ยอยู่ใน fair value gap ขาลง ซึ่งผมก็อนุมานไปเองว่ามันน่าจะกลายเป็น inverse fair value gap ในอนาคต ผมก็เลยกดเข้าไป ศูนย์จุดห้า ที่ตรงนี้ แล้วก็เล็งไว้ที่เป้าใกล้ที่สุด เพราะว่าตรงนี้มันเป็น inverse fair value gap ของ ห้า นาทีใช่ไหม แปลว่าเป้าที่ใกล้ที่สุดของ ห้า นาทีมันคือตรงนั้น ส่วนเป้าที่ใกล้ที่สุดของ หนึ่ง นาทีที่เรา entry ที่เราเข้า มันคือตรงนี้ ผมก็เลยเล็ง ห้า นาที จริงๆก็อยากได้ด้านบนอะแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะถึงหรือเปล่า แล้วราคาก็วิ่งขึ้นไป จนถึงตรงนี้มันบวกมาประมาณ ยี่สิบห้า ผมเห็นเลข ยี่สิบห้า ผมก็เลยกดปิดออเดอร์ทั้งหมด ก็เลยได้ปิดไม้ อี ยู ด้วย ก็จบเลย แล้วราคาก็ร่วงลงมาใช่ป่ะ ตรงนี้ผมทำการเข้าออเดอร์ไปเพราะว่า มันเป็นการปรับไอ้ตัว one click order เฉย แล้ว ราคาก็ วิ่งขึ้นไปให้ผมเสียดายนิดหน่อย เสียดายว่าถ้าเกิด คือเรารู้อยู่แล้วว่า อ่ะ เอางี้ คือ เราดู อี ยู คือผมรู้ตัวตั้งแต่ตอนที่ที่ผมเข้าออเดอร์ละ คือเราดู อี ยู ใช่ปะ มันก็ดู ดูเหมือนจะลงเยอะ แต่จริงๆอ่ะ คือ อี ยู มันควรที่จะขึ้นได้เยอะกว่า เพราะว่ามันโดน external liquidity มันมี มันไปรับออเดอร์ของคนที่อยาก buy มาก่อนหน้านี้ แล้ว ช่วงที่ราคามันวิ่งขึ้นมาคือ อี ยู มันก็ดู bullish กว่า เออ เพราะว่า พอมันวิ่งขึ้นมาก็ดู bullish ใช่ไหม พอมันลงมา มันลงไปไม่ถึง order block ด้วยซ้ำ แต่อันเนี้ยคือลงมามากองอยู่ตรง order block เลย เนี่ย โซนเนี้ย ก็เลย ทำไม ถ้าเกิดสมมุติว่าผมเข้า อี ยู อะ เนี่ย ที่แท่งราคาเดียวกัน ถ้าได้เปลี่ยนตรงนั้นมันจะห้าสิบจุดใช่ป่ะ แต่ว่าถ้าตัวนี้มัน สี่สิบหก จุด แต่ว่าด้วยความที่มัน bullish มากกว่า มันก็น่าจะไปถึงตัว external liquidity ของ engineer liquidity ได้ ง่ายกว่า ก็คืออาจจะได้ปิดตรงนู้นบวกมาอีก สามกว่าดอลอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่เป็นไร ก็วันนี้ถึงเป้าแล้ว โอเค ก็ วันนี้ก็มีแค่นี้แหละ มี setup เดียว มันไปไม่ถึงเป้าไม่เป็นไร ถ้ามันถึง ถ้ามันถึงเป้าราคาในใจที่เราอยากได้มันก็คือจบ ส่วน อันนี้ถ้า Pre Market ก็ ก็คงกลับขึ้นไป mitigation สักชุดหนึ่ง ก่อนที่จะลง เพราะว่าตอนนี้ Daily Bias ค่อนข้างชัดว่าจะลง อีกอย่างมันมี มันมี Engineer Liquidity อยู่ตรงนี้ เอ๊ะ สิบห้านาทีป่ะ เนี่ยดูดิ น่าจะสิบห้านาที ตรงนี้มันคือ Engineer Liquidity อันนี้ก็ใช่ อืม โอ้โห อันนี้ Engineer Liquidity แบบสุดๆอ่ะ ก็ผมก็เลยคิดว่าแบบลงอ่ะ มันน่าจะลงไปถึงโซนๆที่มันเป็น Engineer Liquidity แล้วหลังจากนั้นค่อยเลือกทางอีกรอบ สรุปวันนี้ก็จบแล้วครับ อ่า บวกมา ยี่สิบเอ็ด มั้ง ยังไม่ได้กด Excel เออ โอเค งั้นวันนี้ก็แค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า